เออรถลูกชายพี่น้อง รถสแมัทเด้อนี่ พูดเจียกบัวพี่น้องเลยงามงามงามตะนายพี่น้องเลย หมาก็อยู่นี่นี่ คือป้องแปง ตัวนี้ดำหมี่พี่น้องนี่ ดำหมี่ก็อยู่นี่พี่น้อง นั่น ม่อมนี่ป้องแปงพี่น้อง พี่น้อง กล้วยลูกเสียงกับพุ่น พี่น้อง บ่ได้วีสี่หาวีพี่น้อง มามันก็ค่อยเปลี่ยนเอาพี่น้องเอ้ย ถ้าก็ไม่จะต้นเผาพี่น้องเอ้ย หญ้า นกพิราบไปแว่แว่ไปพุ่นโอ้ มะพร้าวเด้อพี่น้องพุ่น ลุงเซียงบ่ซูมเลยพี่น้องเอาธรรมดาเลย กล้วยจะบ่เป็นพี่น้องดีเบิดแหละพุ่น ต้นหนึ่งตายแล้วพี่น้องรถตุ๊บตุ๊บพี่ นี่ต้นนี้ตายเลยพี่น้องเลย ได้ไปเบิ่งห้างมีมก่อนพี่น้องหลังบ้านก่อน เป็นได ข้างผมกะ กล้วยกันเลยพี่น้องกล้วยตีพี่น้องด้านพุ่น ข้างผมกล้วยตีพี่น้องเอ้ย กับหลายหวีกันพี่น้อง สามสี่หวี สี่หรือห้าเลยพี่น้องเบิ่งห้างมีมก่อนพี่น้อง พ่อกินแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ว่าฉันเป็นตะตกใจเลยมีมก็ได้พี่น้อง พี่น้อง งามๆเลยครับกลม วันจาดเลยพี่น้อง ตัวนี้ห้างมิมเลยพี่น้องเอ้ยนี่ สายสารมิมเอินพี่น้อง พี่น้องเห็นว่าพี่น้องงามๆเลย หัวกระใหญ่เต๋อพี่น้องคือสิหวาน หวานเจี๊ยบเลยดอกพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ เกิดมาเกิดอยู่นี่บ่ออกแค่นี้พี่น้องเอ้ย จังไดบ้า ใส่ต้นลำไยลุงเซียงพี่น้องนี่ มันไม่อยู่ได้ว่าอยากกองยานมันหักพี่น้องเอ้ยนี่ แพงกับแพงต้นลำไยต้นนี้พี่น้องนี่มันท่านเป็นบางพี่น้อง อ่อนซ่อน โอ้ยพี่ตาแสบพี่น้อง เนี่ยบักหน้ากับเบิดอ่ะพี่น้องเลย เห็นว่าซ้ำนี่แหละพี่น้อง นี่ก็ดอกกล้วย เป็นหน่วยแหละพี่น้องกล้วยตีบเด้อพี่น้องตัวนี้ ข้างคุณลุงเสี่ยงกระโลนนะพี่น้อง ลมมาแห้งหยดลงอ่ะ ตัวดอกย่อมทั้งฝุ่นพี่น้องแต่ฝุ่นง่ายอยู่นะ ห้างใหญ่จ้ะโจดลมลมพัดพี่น้อง ด้านกะตัวบักตอกนะพี่น้อง นี่ลุงเสี่ยงกระจอดนี่พี่น้อง ขั้นจอดเขาลูกไส้ ข่อยคำมาแหละพี่น้องเอ้ย ได้ละ พระที่กระบังนะพี่น้องเอ้ยผม บรรยากาศพี่น้องเอ้ย ผมฟังมาก ถึงทั้งหมดพี่บ้านเนาะพี่น้อง งานกลับก็ลูกเสียงกันไรพี่น้อง คลิปกับบริคลิปไร้คลิปสั้นๆพี่น้องบ่ยาว เท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณเขาเบิ่ง ลุงเซียงภาพมวลที่เก่าพี่น้อง ช่วงมาก็ลำบากแน่ลูกชายไม่เฮ็ดให้ เบิ่งช่องของบ่ได้พี่น้อง ที่ถ่ายก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย ถ่ายไปก็ลบทิ่มเบิดพี่น้องมันอัน ช่องก็หายพี่น้อง เขาไม่โน่หยังก็บ่ได้ ก็เลยได้อยู่ซื่อพี่น้องเอ้ย ลูกชายต้องมาเฮ็ดให้ มาจะเฮ็ดงานพี่น้อง ยากพี่น้องเอ้ย ถ้าสัตว์ลูกเสียก็บ่ได้หยังดอกบ่ได้บ่ได้ถ่ายเบิ่งดอกพี่น้องเอ้ย ซ้ำน่ะพี่น้อง ขอบคุณเขาว่ารับเบิ่งหรือว่ารับส้มพี่น้อง ทั้งไทยทั้งลาวคือเก่าล่ะพี่น้อง เขาเบิ่งขอบคุณได้หลาย หมู่พวกทั้ง อุดรขอนแก่น ทั้งเลยทั้งท่าสะอาดเขาเบิ่งขอบคุณหลาย
ไปเอาเงิน
ไม่ยังล่ะ
ไปเอาเงิน
เงินออกแล้วบ่
เงินเขาแล้ว
เงินสูงอายุนะ โอ้ แปลว่าเขาที่นี่ ยายจอยกับบ้านนั่นห่อขนมพี่น้อง ลูกเสียก็มีแล้วพี่น้องจบคลิปเลยคลิปนี้พี่น้อง สั่นๆท้ายสั่นๆ ถ้าเผื่อเฮี้ยนพี่บ้านพี่น้อง หาลูกเสียก็นี่ ลูกไส้ก็พุดไว้ซักเสื้อผ้า เสื้อทหารพี่น้อง บ่ได้ซักดนนะ พี่น้อง ขอบคุณเขาเบิ่ง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เก่าแล้วพี่น้อง คงสิบ่ลืมดอก พี่น้อง ลุงเสียงผ้ามอนที่เก่าพี่น้อง ต่อการต่อเบิ่งบ่ลำคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ยสูตรเก่าสูตรเดิมพี่น้อง ก็เข้ามาขอบคุณนะลูกกับว่าลุงเสียงก็มีหยังมีแต่ความไว้ใส่พี่น้องให้อยู่ดีไม่แห้งอย่าเจ็บอย่าไข้ให้มั่งให้มีให้ร่ำให้รวย เอฟซีทุกคน เรียกพี่น้องทุกคน เขาว่าเบิ่งในคลิปนี้ นอนหลับก็ได้เงินแสน นอนตื่นได้เงินล้านคือเก่าพี่น้อง สิบล้านพันล้าน ลุงเสียงก็มีหยังลุงเสียงอยู่แล้วพี่น้อง อยู่เดี๋ยวพี่น้องสวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้เขาเจอแค่นี้พี่น้องลุงเสียงไปก่อนเจอกันคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีครับ
ไปเฮ้ยไปเอาเงิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิดคลิปก่อน แป๊บคลิปก่อน
เอากระทรวงมีอยู่ดี ส่งมันมี